สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ ดี ไอ วาย สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนการถักสร้อยคอด้วยเชือกเทียน โดยผสมเชือกเป็นสองสีลายกลม จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับ เชือกเทียนที่ใช้นี่ก็เป็นเชือกเทียนเบอร์สองมีทั้งหมดห้าเส้นนะครับ ก็เป็นเชือกเส้นแกนความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนหนึ่งเส้นนะครับ ส่วนเส้นถักก็แยกสีนะครับ เส้นสีดำสองเส้น สีน้ำตาลสองเส้น ก็ความยาวอยู่ที่เส้นละสามร้อยเซนนะครับ เอาละครับ เมื่อรู้จักเชือกกันเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มถักกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนแรกก็เอาเชือกเส้นแกนที่เป็นแกนมาขึงกับไม้ถักเชือกผูกให้ตึงนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเชือก ถักทั้งสี่เส้นจับจุดตรงกลางนะครับ มาผูกไว้ตรงกลางกับเส้นแกนเชือกด้วยกันเลยครับ แล้วก็แยกเชือกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็เป็นเส้น น้ำตาลกับดำ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นน้ำตาลกับดำก็แยกกันเป็นสองฝั่งแบบนี้นะครับ เมื่อแยกเชือกออกเป็นสองฝั่งเสร็จแล้วก็มาเริ่มผูกถักกันเลยนะครับ ก็เอาเชือกเส้นสีไหนก่อนก็ได้นะครับ นี่เป็นเชือกเส้นสีน้ำตาลก่อน ก็เอา เชือกฝั่งขวามาพาดบนเชือกเส้นแกนกลางแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้าย มาดึงสอดผูก หนึ่งครั้งนะครับ นี่ก็สอดผูกไปเลยหนึ่งครั้ง แล้วก็ ดึงผูกชิดขึ้นไปด้านบนที่เราผูก เชือกเส้นสีแดงไว้ลดนู่นแหละครับ นี่แบบนี้หนึ่งครั้งก่อนนะครับ เมื่อผูกเชือกเส้นสีน้ำตาลในครั้งแรกเสร็จแล้วต่อไปก็มาผูกเชือกเส้นสีดำต่อ ก็คือผูกคู่ใครคู่มันแล้วล่ะครับ แต่ว่าครั้งที่สองที่เราผูกเชือกเส้นสีดำเราไขว้มาจากด้านหลังก็ไขว้เป็นกากบากแบบนี้นะครับ ไขว้อ้อมมาจากด้านหลัง เสร็จแล้วก็ผูกเหมือนกันนะครับ ไขว้เชือกฝั่งขวาทาบบนเชือกเส้นแกนกลางแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาเชือกเส้นสีดำฝั่งซ้าย ดึงมา สอดถักนะครับ ก็สอดถักใต้เชือกเส้นแกนกลาง แล้วก็ผูกถัก ในครั้งที่สองนั่นแหละครับ ก็เหมือน เส้นสีน้ำตาลในรอบแรกนั่นแหละครับ ก็ผูกถักเหมือนกันนะครับ ครับเมื่อผูกถักเชือกเส้นสีดำในครั้งที่สองหรือรอบที่สองนี้เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็กลับมาผูกเชือกเส้นสีน้ำตาลด้วยไขว้นะครับ ไขว้อ้อมจากด้านหลัง เป็นกากบาก นี่นะครับแบบนี้นะครับ ก็ผูกถักเหมือนเดิมนะครับเอาเชือกฝั่งขวาทาบเส้นแกนกลางแล้วเอาเชือกฝั่งซ้าย ดึงกลับมาสอดถักแต่ขอให้ดึงกลับมาจากด้านหลังแต่ละครั้ง ให้ไขว้เป็นกากบาทนะครับเพราะว่าเวลาลายออกมา ก็จะเห็นเป็นลายสีไหนสีนั้นนะครับก็ถักไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วครับจนได้ความยาวที่เราต้องการนั่นแหละครับ นี่นะครับเมื่อถักมาได้สักพักก็จะเห็นลายออกมาชัดเจนสีน้ำตาลก็จะอยู่ในลายของสีน้ำตาลสีดำก็จะอยู่ในลายของสีดำแบบนี้จะไม่ผสมจะไม่คละจะไม่มั่วกันนะครับถ้าเพื่อนๆถักถูกต้องลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้แต่ถ้าถักมั่ว ถักสลับไขว้ไม่ไม่ถูกมันจะออกมาอีกลายหนึ่งแล้วก็สีมันจะคละจะมั่วกันเลยนะครับ สำคัญตอนที่ดึงกลับมาถักแต่ละรอบต้องดูดีๆดูคู่ดีๆนะครับว่าไขว้ถูกไม่ถูกต้องสังเกตให้ดีๆเลยล่ะครับถักแรกๆก็อาจจะมีผิดมีหลงอยู่บ้างแต่เมื่อเพื่อนๆได้ถักหลายๆรอบก็จะถักได้เองแล้วก็จะรู้เองล่ะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เอาละครับก็ไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับการถักลายนี้ลายผสมสีกันแบบนี้เพื่อนๆก็ค่อยๆถักกันดูถักไม่ทันยังไงย้อนดูหลายๆรอบนะครับแล้วจะถักได้แน่นอนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาถักการผสมสีให้ชมกันเฉยๆนะครับสำหรับวิธีการเก็บเชือกหรือว่าการถักทั้งเส้นผมก็ถักให้ชมในคลิปก่อนแล้วล่ะครับเพื่อนๆก็ย้อนดูคลิปก่อนได้นะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ได้เพียงเท่านี้ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปสอนถักเชือกหรือว่า คลิปสอนผูกเงื่อนหรือว่าชอบดูคลิปบ้านๆแบบนี้ก็จะมีคลิปแบบนี้มาลงให้ชมกันบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ